สบายดี ครัวแม่พันธุ์มื้อนี้สิพามาเฮ็ดผัดเผ็ดหรือว่าผัดพริกแกงเผ็ด หมูใส่ยอดมะพร้าวอ่อนเนาะ อ่า ขั้นตอนนี้เรามาเฮ็ดกันเลย ตามด้วยพริกกระเทียมบดหรือตำ อ่า หมูเฮาหมักเนาะ น้ำตาล น้ำมันหอย น้ำปลา ยอดมะพร้าวอ่อนซอย ใบบัวละพาและใบมะกรูดเนาะ เฮามาเริ่มผัดกันเลย เอาจากนั้นเอาน้ำมันใส่หม้อ เอาพริกแกงลงไป แล้วก็เอาพริกตำลงไป อันนี้เราสิผัดขายเนาะ ผัดขายเป็นข้าวราดหน้าหรือเป็นข้าวราดแกงเนาะ หมูเฮาหลายส่ำใดเราก็ใส่กะประมาณเอาหมูส่ำหมูเฮามีเนาะ แล้วเรามามาผัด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  ผัดพอหอมแล้วตามด้วยหมูลงไป ผัดผัดผัดให้หมูมันสุกก่อนเนาะ ให้หมูมันสุกก่อน เพื่อบ่ให้หมูเฮานั้นคาวเนาะ ผัดผัดให้มันเข้ากับพริกเครื่องแกงเฮาก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อน จากนั้นเราก็ตามด้วยใบมะกรูด ตามด้วยน้ำซุปลงไป พอมันฟดแล้วเราก็เริ่มปรุงกันเลย ปรุงด้วยน้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลประมาณหกช้อน หกช้อน หกบ่วงกาแฟเนาะ หกช้อนชา ตามด้วยแป้งนัว แป้งนัวก็ประมาณหกบ่วงกาแฟหรือว่าหกบ่วงชาเนาะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยรสดีลงไป รสดีประมาณหนึ่งช้อนชาหรือว่าหนึ่งบ่วงกาแฟเราเนาะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณสี่หยดลงไปเนาะ สี่หยดลงไป น้ำมันหอย น้ำมันหอย น้ำมันหอยสองจองน้อยเนาะ อืม หลังจากนั้นเราก็ใส่บัวละพาเราลงไปเพิ่มความหอมเนาะ เพิ่มความหอมด้วยบัวละพา ผัดเลย ผัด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 ให้หอมเนาะ ให้บัวละพามันหอม เราก็สามารถซิมรสชาติแล้วสามารถยกลงมาได้เลย จากเตาได้เลย แล้วก็มาขาย ขายเป็นข้าวราดหน้าราดแกงได้เลยเนาะ